นมัสการปู่ครับ
เจริญพร
ครับผม
ญาติโยม
นี่แหละครับมาฮอดมาถึงแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับหลังจากที่เฮาเดินทางมากะใช้เวลาโดนพอสมควรนะครับคุณซัวสีมา ฮอดวัดปูนะครับเฮามาตามตัวเลขนะครับที่ แอดได้เว้าไปข้างต้นนี่นะครับสำหรับตัวเลขปูเขามาหางวดแล้ว ผมกลับมาขอ ทายถ้ำเพิ่น สี่หางวดที่ผ่านมาผมกลับมาขอทายถ้ำปูเพิ่นกับบ่อนุญาตให้ทายถ้ำเนื่องจากว่าเพิ่นย่านผิดวินัย อันนี้ผมเว้าเอาโลดปูเพิ่นก็ บ่สะดวกสิเว้าปานใด ผมก็ขออนุญาตออกตัวแทนปูโลดเนาะ เนื่องจาก เพิ่นย่านผิดวินัยแต่ว่าเมื่อเช้านี้นะครับ ปูเพิ่นก็ ไปบอกข่าวดีแล้วเมื่อเช้านี้เพิ่นไปบอกข่าวดี เพิ่นบอกว่า อาจารย์ที่ให้สัมภาษณ์อยู่ แต่ว่าอย่าทายตัวอาจารย์เด้อว่าซั่นเอาแต่เสียงได้บ่ ว่าซั่นแต่ว่าบัดนี้บัดมาฮอดวัดฮอดว่าตอนนี้ผมก็อยู่นำอาจารย์นะครับ เฮาสิมาสอบมาถามอาจารย์ว่าเป็นด้วยสาเหตุอีหยัง ปู่เพิ่นคือให้ทายถ้ำสำหรับงวดนี้ ซึ่งเลขเพิ่นถือกมาสี่หางวดนี่เป็นความจริงบ่ฮือก้อนหน้านั้นถือกมาให้ว่าที่ ไทบ้านเขาเจ้าว่าคู่ปรับกับแม่น้ำหนึ่งนี่เป็นความจริงบ่จังไดเฮามาฟังจากปากปู่เลยนะครับ นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรญาติโยมทั้งสอง
ครับผมว่าสิมาเอาตัวเลขตัวเบอร์บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนี่ผมว่าสิมาขอตัวเลขตัวเบอร์ครับปู่สิว่าจังไดเป็นหยังงวดนี้คือได้ปล่อยตัวเลขงวดก่อนคือ ที่หลายๆงวดที่ผมมาสอบมาถามมา ขอน้ำปูคือว่าบ่ให้ปล่อยครับปูครับ
โอ้ตามที่ผ่านมากับยานผิดวินัย ผิดวินัยสงฆ์แต่ตอนนี้ก็มีความจำเป็นน่ะ มีความจำเป็น คือ ทางเขาออกของวัดนี่มันบ่สะดวก เออ มันบ่สะดวกทางเขาออกมันใส่ที่ของเพิ่น
โอ้
เจ้าของที่เพิ่นก็ให้ความสะดวกอยู่ดอกแต่มันเป็นถ้าอนาคตภายภาคหน้ามันย่านมีปัญหา ก็เลย จำเป็นว่า มาบอกบุญญาติโยม
โอ้มาบอกบุญญาติโยม เอาจังที่ผมที่สรุปเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นอยากบอกบุญ FC
แม่นล่ะแม่นล่ะ
โดยการบอกบุญนี่เพิ่นก็เลยอยากให้ตัวเลขอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่สะดวก สิบอกออกสื่อเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้เบอร์โทรถิ่มไว้2เบอร์ให้โทรถามเอาโลดคันออกสื่อมันสิเป็นการผิดวินัยออกไปไกลเท่าใดแห่งอันแห่งยันเพิ่นก็ว่าไป
แม่นล่ะ
แต่ว่าสำหรับสถานที่ผมขออนุญาตอธิบายจักหน่อยเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมกลับมาได้มีโอกาสได้มาเว้า กับปู่อยู่ปู่เพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่าถึงความจำเป็นเป็นหยังเพิ่นถึงบอกเลขงวดนี้ เนื่องจากว่าวัดนี้นะครับ เพิ่นมาตั้งที่หลัง เป็นวัดอยู่ในป่าเนี่ย มาตั้งที่หลัง บัดนี้สาเหตุที่มาตั้งที่หลังบัดนี้ทางออกมันบ่มีบัดนี้ การที่ออกไปเพิ่นก็ได้ย่างบูป่าออกไป ได้ย่างบูป่าออกไปเพื่อสิไปบิณฑบาตของแต่ละเช้าเนี่ย บัดนี้เพิ่นก็เลยอยากได้ที่อยากได้ทางเพิ่นว่าอยากได้ที่อยากได้ทางเพราะให้คาเทียญาติโยมเข้ามาก็ได้ขับรถเข้ามาได้สะดวก เพิ่นอยากได้ที่อยากได้ทางบัดนี้เพิ่นก็เลยไปขอความ อนุเคราะห์จากเจ้าของที่วันต่อไป เจ้าของที่เพิ่นก็ ให้ความ ร่วมมือแต่อย่างดีอยู่เพิ่นก็ให้ ทางเที่ยวอยู่ นะครับ แต่ว่าบัดนี้ความสบายใจของปู่ปู่บ่สบายใจเพิ่นว่าจั่งซั่นอันนี้ขออนุญาตเว้าแทนปู่เลยนะครับ เพิ่นบ่สบายใจ
แม่นละแม่นละว่าแท้แนวนี่แหละแนวที่
ครับ
อธิบายไปเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ เพิ่นก็บ่สบายใจ เพิ่นก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดจังไดคาเทียมีผู้มาซื้อที่ซื้อทางอันนี้คือเว้าไปก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็ยังบ่มีผู้มาซื้อดอก คาเทียมีผู้มาซื้อที่ซื้อทางสิบ่มีปัญหาที่หลังบ่คาเทียทางวัดทางว่าเที่ยวเข้าออกนี่มันสิเป็นการยุ่งยากไปหน้าบ่เพิ่นก็เลยตัดสินใจว่า ปล่อยเลขงวดนี้ซะเป็นหยัง ปล่อยงวดนี้คาเทียเพิ่น FC เพิ่นได้โชคได้ชัยหรือว่ามีผู้มีจิตศรัทธาเพิ่นบ่ถือเลขหรือถือเลขก็แล้วแต่นี่ เพิ่นมีจิตศรัทธาอยากซื้อดินซื้อดอนเป็นของวัดของว่านี่ อยากเฮ็ดทางเข้าวัดนี่สิเป็นอานิสงส์สำหรับตัวเพิ่นนำบ่หนึ่งก็ได้ผลประโยชน์ทั้งวัดนำวัดก็สิได้มีทางเที่ยวพ่อพี่น้อง FC ก็สิได้อานิสงส์นำสิเป็นการดีบ่เพิ่นก็เลยตัดสินใจปล่อยเลขงวดนี้ เพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องก็ ฟังนะครับ ผมเอาคำปู่มาเว้าเด้อ
แม่นละแม่นละ
ครับผม
ตามที่เว้าไปให้ฟังก่อนครับก่อนหน้านี้ละ
ครับ ผมเอาคำปู่มาเว้า อันนี้ผมบ่ได้ว่าบุญพาโชคเว้าเองนะครับ บุญพาโชคเพียงแต่เป็นสะพานบุญให้พ่อพี่น้อง FC ผู้มีจิตศรัทธาซึ่งผู้ใดสิเฮ็ดสิสร้างผู้ใดเฮ็ดมันก็ได้บุญผู้นั้นละ บ่ได้บุญบุญพาโชคนี่บุญพาโชคบ่ได้มาเฮ็ดนำเนี่ย มันก็คือการกินนั่นแหละครับ มันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กินเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องก็ ฟังบุญพาโชคไปนำตอนนี้ผมก็อยู่หน้าปู่นี่แหละครับกับเบอร์โทรเพิ่นเพิ่นถิ่มให้แต่เบอร์โทรเพิ่นบ่ให้ตัวเลข
แม่นละแม่นละ
เพิ่นบอกว่าผู้ใดอยากได้ให้โทรหาเพิ่น โทรเลย นะครับ โทรหาเพิ่นเพิ่นก็สิบอกตัวเลข ซึ่ง ประเด็นมีอยู่ว่านะครับ ปู่เพิ่นให้เลขเพิ่นบ่ให้หลายตัวเพิ่นให้ตัวเดียวโลดให้คู่หนึงหั้นนะ ให้หางเดียวเอาคันเว้ากันตามลักษณะแล้วก็คือให้หางเดียว เลขหางเดียวสิเป็นเลขหางใดก็โทรหาปู่เอา ซึ่งการที่โทรนี่สิติดยากแน่จักหน่อยเด้อเพราะว่าตอนนี้จอสายอยู่เดี๋ยวนี้ให้ว่าโทรศัพท์หนีบขี้แร่แล้ว แต่ละคน โทรศัพท์หนีบขี้แร่เตรียมตัวแล้ว เห็นเบอร์โทรนี่เตรียมที่โทรแล้ว วันต่อไปผมส่งคลิปนี่ก็โทรกันจ้าละวันเมื่อแรงนี่ปู่บ่ได้นั่งกรรมฐานละวันต่อไป เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการรบกวนบ่ปู่คันพระเจ้าโทรมาที่สะดวกส่ำใด
อ๋อบ่ถึงการรบกวนดอก <laughs> เมตตาเมตตาเพราะว่าเพื่อให้เป็นวัดเป็นว่าเป็นไทยหนทาง
ครับ ครับ
ได้ที่ได้ทางเนาะ
ครับผม เอาปู่เพิ่นก็ยืนยันแล้วว่าบ่เป็นการรบกวนแต่อย่างใด
เพื่อศาสนาเพื่อศาสนา
นะครับ ครับผม เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็สิโทรหาปู่สิสอบถามเรื่องหยังหรือสิว่ามีผู้อยากซื้อขี้ดินขี้ดอนซอยวัดบ่หรือสิผู้อยากได้อานิสงส์ใหญ่บ่นะครับ อันนี้ก็ให้โทรมาโทรหาปู่โลด ผมบ่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางอีหยังมากมายนะครับ ว่าเป็นจังไดสาเหตุนะครับ แต่ว่าผู้ที่ให้คำตอบได้ก็คือปู่ ปู่เพิ่นสิให้คำตอบพ่อแม่พี่น้อง FC ได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมแคปหน้าจอจดเบอร์โทรโทรเลยครับ เลขเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิเด่นอีหยังเพิ่นสิร่องอีหยังหรือเพิ่นให้เม็ดเดียวโคโลโลดบ่เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็อย่าพลาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ โทรหาเพิ่นโลด อันนี้บ่แม่นแอดถือวิสาสะว่าเอาเบอร์โทรเพิ่นมาลงบ่แม่นคำเว้าคำจาจากปากเพิ่นเพิ่นก็ให้เบอร์โทรศัพท์มาเพื่อสิให้FC โทรมาหาเพิ่นเพราะว่าหนึ่งการที่แอดเอาลงสื่อหนึ่งมันคาเทียมันอันเพิ่นว่าสองกันสมมติว่าเอาไปลงสื่อป้าแป๊บนะครับคันเรื่องเล่าวมันไปไกลปะนี้ก็สิเป็นการผิดวินัยทางสงฆ์
แม่นละแม่นละ
ครับผม ปู่เพิ่นก็เลยว่า เอ้าจังใดก็ให้เพิ่นโทรมาหานี่ล่ะสิสะดวกก็ว่าซั่นเอาจังใดก็ตามใจปู่เพิ่นพ่อพี่น้อง
สาธุสาธุขอบใจอนุโมทนาเด้อญาติโยมเลย
ครับผม
สาธุ
เมื่อนี้กาบุญพาโชคก็ขออนุญาตเป็นคำเว้าเป็นปากเป็นเสียงแทนปู่นะครับ อันซึ่งสิเปลี่ยนจังใดจะพ่อแม่พี่น้องที่เว้าที่คุยจังใดก็อีหยังสิท้อคำเว้าจากปากปู่ครับ บุญพาโชคก็ให้ได้บ่แน่ชัดทอปู่เด้ เพราะฉะนั้นก็โทรเอาเอง ซึ่งขอบอกไว้ก่อนนะครับ ปู่เพิ่นบอกไว้ก่อนให้เป็นแนวทางซื่อๆปู่เพิ่นให้เป็นแนวทางอันนี้ผมขออนุญาตถามปู่เนี่ยอันถืกมาแล้วหางวดต่อๆกันนี่ยืนยันได้บ่ว่าครับว่าถืกอีหลีบ่ปู่
ถืออีหลีถืออีหลี แต่บ่อยากเว้าย่านผิดวินัย
ครับผม
เออ
โอ้
เรื่องตัดเลยมันจำเป็นคือบอก FC ไปหั่นละ
ครับผม
ที่อธิบายให้ฟังหั่นละจำเป็นอีหลี
แต่ว่างวดนี้ชัดเจนแล้ว ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วชัดเจนแล้ว
โอ้พร้อมที่ให้แล้ว แต่ว่าที่ให้แต่ทางโทรศัพท์เท่านั้น
แม่นละแม่นละ
ครับ นี่แหละครับก็คือคำเว้าจากปากปู่นะครับ แต่ชื่อปู่ผมก็บ่ให้ออกปู่เพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อวัดเพิ่นก็บ่ให้ออก เพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องก็ให้เปลี่ยนความลับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนความลับสำหรับปู่ละบ่เปลี่ยนความลับสำหรับหมู่เฮาดอกเฮาก็สิไปบอกต่อกันอยู่เฮาได้เลขน้ำเพิ่นก็ได้
เออเออได้อนุญาตอนุญาต
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เตรียมจับโทรศัพท์นี่พี่ได้เอาไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อผมปล่อยไปปั๊บนี่ก็โทรปั๊บเลยเด้อครับเอาจังในคลิปนี้นะครับก็สิพอสรุปไว้ซ้ำนี้นะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขตัวเบอร์เฮ้ออีหยังก็แล้วแต่ปู่นิมิตบ่ปู่ฝันบ่ครับปู่ครับ มีฝันบ่
บ่มีฝันมีโลด
โอ้
จังซี่จังซี่ละโลดน่ะ
ปู่เพิ่นบ่ให้สะดวกฝัน เอาจังซี่ ว่าซั่นปู่ว่า คันเว้าหลายปู่สิให้ผม เอาจังซี่ละ ส่ำนี้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีชัยสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นี่นะครับ ให้เทวดาอารักษ์ บ่ว่าสิเป็นภูมิเจ้าที่ที่ปกปักรักษาในวัดวาอารามแห่งนี้ จงปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน
สาธุ เอฟซีและผู้ญาติโยมที่ชมรายการ ชมเด้อ
ครับผม
ให้โชคให้หมานสุขทุกคนเด้อ
ครับผม สาธุ
สาธุ